สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูทุเรียน1 เดือนกันนะครับ เนี่ยครับ ซื้อต้นกล้ามาก็ต้นละ50 บาทนะครับ ตอนซื้อมาก็สูงประมาณสัก 50-60 เซนได้นะครับ ความสูงของต้นกล้า นี่ปลูกได้ประมาณ1 เดือนกับอีก6 วันนะครับ นี่ดูนะครับ1 เดือนกับอีก6 วันนะครับ ดูยอดเขานะครับ แตกยอดใบเขียวแล้วนะครับ ถ้าแตกยอดใบเขียวแบบนี้แสดงว่ารากอากาศนะครับ มันเริ่มเดินแล้วก็เริ่มงอกแล้วครับ รากแก้วของมันเริ่มจะต่อจากที่เราตัดรากขดออกนะครับ เนี่ยครับ โคนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่รากอากาศเริ่มโผล่แล้วนะครับ การเลือกต้นพันธุ์นะครับ เราดูนะครับ เราเลือกที่มันติดตาเหนือจากขอบหน้าดินของถุงนะครับ ประมาณ1 คืบนะครับ เนี่ยครับ ระยะตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วต้นมันจะโตไวนะครับ เนี่ยครับ1 เดือนเองนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ นี่ครับ เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรืออะไรเลยนะครับ กะว่า2 เดือนจะใส่พวกปุ๋ยชีวภาพนะครับ เดี๋ยวถ้าใส่ปุ๋ยชีวภาพ เดี๋ยวเราจะมาบอกสูตรกันนะครับ นี่ครับ นี่1 เดือนนะครับ นี่เราจะไปดูอีกต้นกันนะครับ ปลูกใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ อีกต้นหนึ่งก็1 เดือนเหมือนกันครับ นี่ครับ แตกยอดสวยงามเลยนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ จากขอบถุงจนถึงที่เขาเสียบยอดนะครับ ประมาณ1 คืบนะครับ นี่ครับ แล้วต้นมันจะแตกยอดไวจะงามไวนะครับ นี่ครับ1 เดือนครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นนะครับ นี่ปลูกบนพื้นที่ทรายนะครับ เนี่ยครับ เป็นทรายคลองแบบนี้นะครับ นี่ริมคลองเลยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปลูกพร้อมกันครับ นี่1 เดือนกับ6 วันนะครับ นี่ครับ ใบเขาจะเขียวแล้วก็แตกยอดไวมาก ที่สำคัญเวลาเลือกต้นกล้าเนี่ยครับ ให้โคนเนี่ยมันอวบนะครับ แล้วก็ติดเสียบยอดนะครับ จากโคนถึงที่เขาเสียบนะครับ ประมาณ1 คืบนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ เนี่ยครับ รากอากาศมันโผล่ขึ้นมาหายใจแล้วนะครับ ถ้ารากอากาศเริ่มเดินยอดก็จะเริ่มแตกนะครับ สังเกตง่ายๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ตอนต่อไปเนี่ยเราจะทำยังไงกับต้นกล้าที่1 เดือนกับ6 วันนะครับ ว่าเราจะใส่ปุ๋ยอะไรยังไง ใส่ปุ๋ยสูตรไหนนะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเพิ่งปลูกครั้งแรกเนี่ยครับ ใครสนใจมาเริ่มปลูกพร้อมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปทุกวันเลยนะครับ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ เราจะได้รู้วิวัฒนาการ ของต้นทุเรียนนะครับ ว่าเขาเป็นต้นไม้แบบไหน ชอบอากาศยังไงรากยังไง เรามาเริ่มนับหนึ่งไปพร้อมกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP ต่อไปครับผม สวัสดีครับ